ถ้าเราได้มีโอกาสมาเดินเล่นในเสถียรธรรมสถานในช่วงเวลานี้นะคะ ท่านจะได้มีโอกาสที่จะได้ชมนิทรรศการ โครงการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ที่พุทธคยาค่ะ เราจะได้เห็นความเป็นมาเป็นไป และเมื่อพูดถึงพุทธคยา เราจะระลึกถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้โดยการใช้ความเพียรในตลอด 6 ปี ที่ท้าทายพระองค์ว่าการเกิดครั้งนี้เป็นการเกิดที่เป็นอิสระได้หรือไม่ และแผ่นดินแห่งพุทธคยาก็เป็นที่รองรับและประกาศชัยชนะของมนุษยชาติ ในวันที่พระองค์รับสั่งว่านี่นะมารจากนี้ไปเจ้าแตะเราไม่ได้อีกแล้ว โลกธาตุสะเทือนหวั่นไหวด้วยชัยชนะเช่นนี้ ขอให้คุณได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในการร่วมบุญครั้งประวัติศาสตร์ของโลก ที่จะช่วยกันเสียสละความเห็นแก่ตัวของเราละราคะโทสะและโมหะ ชนะมารในใจของเราได้ และเป็นหนึ่งในการปฏิบัติบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้มีโอกาสสละทองคำและปัจจัย ที่จะหุ้มยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ที่พุทธคยานั้น จะเป็นสัญญาที่นำไปสู่ปัญญา และทำให้เราระลึกถึงการขัดเกลาจิตใจ ให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส จึงเป็นบุญที่นึกถึงทีไรอิ่มใจทุกทีค่ะ อย่าพลาดโอกาสในการร่วมมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์นี้นะคะ และขออนุโมทนาอย่างยิ่งค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน